ถ้าเรามาดูตรงนี้ว่าเห็นไหมถ้าเราเป็นอย่างกับที่ในอดีตที่ผ่านมาเราทะเลาะกันเรามีอะไรต่ออะไร ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะมีแรงเสียดทาน
ครับ
ในการพัฒนา
ใช่
ฉะนั้นเราก็จะกลับมาอีแลบเดิมคือข้างๆบ้านก็จะแซงแล้วถ้าหนึ่งวันใดถ้าเกิดลาวแซงเราล่ะ
อืม ใช่ โอ้ <laughs> ครับ
โอ้นี่น่ากลัวนะ
น่ากลัวน่ากลัวครับ
ฉะนั้น ปัญหาจริงๆของประเทศไทย ที่ทำให้ประเทศไทยเราล้าหลังเนี่ยมันคืออะไรในมุมมองของอาจารย์
ประการแรกคือเรื่องของ mindset สองเรื่องของวิสัยทัศน์ และสามก็คือ การบริหารความขัดแย้งภายในประเทศ ซึ่งเราเห็นละว่าเราบริหารได้มีความลงตัวแค่ไหน
ไอ้ตรงที่อาจารย์พูดมาอย่างนี้คนไทยมองไม่ออกเหรอ
มองออกแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน
เพราะอะไรถึงทำไมในเมื่อถ้าคนไทยมองออกแล้วเข้าใจแล้วทำไมถึงไม่เปลี่ยน
ขาดความคล่องตัวของระบบเศรษฐกิจสังคมการเมือง
อืม
ที่เราเรียกว่าขาดไอ้ flexibility
อืม
คือเราไม่ flexible พอเราไม่ปรับตัวพอที่ได้ทันพอในท่ามกลางที่เรามีโอกาสตัวอย่างเช่นเลยครับ
อืม
เราเปิดประเทศเนี่ยมาก่อนจีน 20 ปี
เออ
ก็คือใน1960เนี่ยเราก็เริ่มมีสภาพัฒน์เริ่มมี BOI
อืม เออเออ
เริ่มส่งเสริมการลงทุนอย่างยกใหญ่เลยเริ่มร่างแผนหนึ่งขึ้นมาใช้
เออเออเออ เออเออ
จากนั้นมาตั้งแต่1960จนปัจจุบันนี้ก็คือเกือบ60 ปีแล้วเนี่ย
อืม
ไทยก็ยังเป็นประเทศรับจ้างผลิตอะ
อืม
OEM ที่เขาเรียกกันเนี่ยนะฮะ Original Equipment Manufacturer คือรับจ้างผลิตไม่มีเทคโนโลยีของตัวเองไม่มีแบรนด์ของตัวเอง
เป็นเพราะนิสัยคนไทยไม่คิดไม่ชอบคิดเรื่อง R&D
อันนี้ก็คงมันก็คง
ใช่หรือไม่เพราะว่าอย่างกับ percentage ของ R&D เนี่ยที่เรามีเป็นงบประมาณเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปดูไม่ต้องมากเอาดูในเอเชียก็แล้วกันไม่ต้องไปทั้งโลกเนี่ย
ครับ อ่า
เกาหลีเนี่ยประมาณสัก
อืม
4.1 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP
ครับใช่ครับใช่ครับ
และ GDP เกาหลีเนี่ยมันใหญ่กว่าประเทศไทยตั้ง 3 เท่า
ใช่ใช่
นะญี่ปุ่นก็ 3.8 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ
ไอ้อันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าหนึ่งคนไทยไม่ค่อยชอบคิด
อืม
คนไทยไม่ได้สนใจไอ้เรื่องของค้นคว้าและวิจัย
อืม อืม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 
เด็กนักเรียนไทยชอบไปเรียนไอ้คณะที่มันไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์
อ่าสังคมศาสตร์ ครับ
หรือ engineer
ครับ
ไอ้อันนี้มันมีผลตรงนี้ไหม
อืม
ตรงนี้มันมีผลไหม
มีผลมีผลมากครับ
มีผล อืม
เพราะว่านอกจากเราลงทุนเรื่อง R&D 0.2% ของ GDP นะครับ
แล้ว GDP เราก็ไม่ได้สูงอย่างกับที่เขาเออเออ
ขนาด ไม่ได้สูงด้วยนะฮะนะครับจีนเนี่ย GDP ใหญ่กว่าเรา นะครับของเขา 10ล้านล้านเหรียญมาใหญ่กว่าเรา30เท่านะฮะ
20 กว่าเท่า เออ 30เท่า
แต่ว่าเขาลงทุน GDP วิจัยและพัฒนาต่อ
R&D
GDP 2% ขนาดนี้
เออก็ใหญ่เยอะมาก
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นประเทศใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่นอย่างเยอรมันเนี่ยเขาลงทุน 3-4% ไปอย่างน้อยๆนะฮะ
เออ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 
นี่ก็เป็นตัวอย่างตัวหนึ่ง และ 2ก็คือระบบการศึกษาไทย
อืม อืม
การสร้างคนของไทย ฐานะที่ผมเองก็อยู่ในแวดวงวิชาการมาตลอดชีวิตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าบางทีเราก็มีปัญหาอยู่
เออ
นะครับ ว่าวิชาการของเรากับภาคปฏิบัติเนี่ยมันสอดคล้องกันไหมเราสามารถผลิตคนที่ออกไปแล้วทำงานได้อย่างจริงจังนะครับหรือว่าผลิตคนสาขาหนึ่งไปทำงานอีกสาขาหนึ่งไหม ซึ่งคนไทยจะมีปัญหาเหล่านี้สูงมาก
อืม
ผิดวิศวกรไม่ได้เป็นวิศวกรผิดหมอไม่ได้เป็นหมอ